สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนไอคอนโดยที่ไม่ใช้คำสั่งลัดนะคะ ก็คำสั่งลัดเนาะมันจะเห็นได้ชัดว่าเราใช้คำสั่งลัดแบบนี้ในการเข้าไปเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่เราจะไม่ใช้คำสั่งลัดนะคะเอาเราจะทำยังไงเนาะก็เราจะไปที่เว็บนี้นะคะ ไปที่เว็บนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าให้โหลดธีมนะคะ ก็ในเนี้ยจะเป็นไอคอนให้เราโหลดนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกโหลดไอคอนได้เลยนะคะนำมาใช้ได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายนะคะ เขาก็จะบอกว่าไอคอนที่ใช้ได้นะมีกี่ไอคอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเราจะ เดี๋ยวหาสักหนึ่งหนึ่งตัวอย่างเนาะ เนี่ยถ้ามันมีไอคอนเยอะๆ เราก็จะได้ไอคอนบน iPhone ของเราเยอะนะคะ มันก็จะลิงก์ไปใน app ต่างๆของเราได้เยอะนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ๋อ เพิ่งขึ้นมาเนาะ อ๋อ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่เนาะ อ่ะ ซึ่งสังเกตได้ว่าตรงหน้าที่เราเข้าไปดาวน์โหลดอ่ะ เขาจะมีให้เราดาวน์โหลดไอตัว wallpaper ได้ด้วยนะคะ มี wallpaper ให้มันเข้ากันนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะลองโหลดตัว ยังหาไม่ได้ อ่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองโหลดที่มันสวยๆนิดนึงเนาะ โอเค เอาเอาตัวนี้นะคะ เพราะว่าได้คะแนนการดาวน์โหลดเยอะนะ iOS สิบสาม ธีมตัวนี้เนาะ โอเค กดเข้าไปนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อันนี้ อ๋อ มันจะไม่เปลี่ยนนะคะ นี่มันจะเป็น iOS สิบสาม ที่เขาสร้างมาเลยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออีกรอบนึงเนาะ อ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ เอาตัวนี้ ตัวนี้นะคะ สตรีมตัวนี้เนาะ โอเค มันจะมี เก้า ไอคอนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะคะ ใครที่อยากได้เยอะๆเนี่ย ก็ลองหาดูอันที่ตัวเองชอบเนาะ เขาจะมีหน้า lock screen นะคะ หน้า lock screen เนาะ อ่ะ หน้า home screen ให้เรานะคะ ก็สามารถไปแต่งให้มัน เจ๋งๆได้เลยนะคะ เขาจะเป็นธีมของเขาเลยเนาะอันนี้ กดเข้าไปบันทึกรูปภาพได้เลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็มาดาวน์โหลด เอ่อ ไอคอนได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะคะ อ่ะ เราจะดาวน์โหลดอะไรให้เราติ๊กไปเลยนะคะ อ่า App Store Facebook Google Gmail นะคะ Instagram Line Messenger อ่า Safari WeChat อ่า ใครไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่เรามี WhatsApp เนาะ อ่า แบบนี้ เสร็จแล้วให้เลือก Generate Theme อ่า อ่า มันกำลัง process นะคะ อ่า กดอนุญาตเนาะ พอ process เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาจะให้ดาวน์โหลดก็กดอนุญาตได้เลยนะคะ อ่า ทีเนี้ยมันจะไปติดตั้งในตัวตั้งค่านะคะ อ่า แล้วก็ทั่วไปเนาะ แล้วก็ โปรไฟล์ อ่ะ จะไปอยู่ตรงนี้นะคะ ธีมที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ ก็ให้แตะเข้าไปแล้วก็ติดตั้งหนึ่งครั้ง อ่า ใส่รหัสผ่านเนาะ โอเค ใส่รหัสผ่านเสร็จก็ติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จสิ้น อ่ะ ตอนนี้เรามาดูธีมที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไปตั้งค่าให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ดู อ่ะ เราดูตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่เนาะ App Store นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ไอคอนเนี่ยมันจะ smooth กว่าคำสั่งลัดนั่นเองเนาะ อ่ะ iPhone นี่ smooth กว่าคำสั่งลัดนะคะ เพราะคำสั่งลัดเนี่ย มันจะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คำสั่งลัดนะคะ นี่มันจะขึ้นโชว์คำสั่งลัดให้เราอยู่นะคะ โอเค ตัวนี้มันก็ดีกว่าเนาะ แล้วใครที่ไม่ได้ตั้งค่าให้มัน smooth นะคะ ก็มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ อ่ะ เข้าไปที่ตั้งค่าก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทั่วไป อ่ะ แล้วก็ตัวช่วยการเข้าถึงนะคะ อ่ะ ตั้งค่า วิธีตั้งค่าให้มัน smooth เนาะ ก็สอนก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ ตัวช่วยการเข้าถึง การเคลื่อนไหวเนาะ เสร็จแล้วของ ของใครที่มันยังไม่ลดการเคลื่อนไหวเนี่ย ให้มาเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ เดี๋ยวลองดูความแตกต่างมันก็ได้ นี่ มันจะไม่ smooth นะคะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ มันก็ยังมียึกยักยึกยักอยู่เนาะ แต่ถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะ smooth นะคะ ใช้ได้กับคำสั่งลัดด้วยนะคะ คำสั่งลัดเนี่ย อ่า มันก็จะ จะน้อยอยู่นะคะ ก็ยังจะไม่ smooth มากกว่าตัวที่เราดาวน์โหลดมาตัวใหม่นะคะ อ่า ก็มาเปิดให้เรียบร้อยนะคะ ลดการเคลื่อนไหวเนาะ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูว่ามันลดการเคลื่อนไหวได้นะคะ นี่เนียนมากนะคะ โอเคเนาะ ก็นำมาฝากกันแค่นี้นะคะ ส่วนตัวไอคอนที่ใช้คำสั่งลัดก็ smooth เหมือนกันนะคะ smooth ขึ้นมานิดนึงเนาะ อ่า โอเคนะคะ วันนี้ก็ นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ายังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ